สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Saowanee's Fashion นะคะ ซึ่งเป็นช่องแห่งการแบ่งปันความรู้เรื่องการตัดเย็บเสื้อผ้า การสร้างแพทเทิร์นและก็การตัดเย็บนะคะ คลิปนี้ก็มาทำคอปกเชิ้ตกันค่ะ ซึ่งคอปกเชิ้ต ผ้าแข็งก็ได้ตัดไว้แล้วนะคะ เตรียมอัดค่ะ เตรียมอัดผ้า ผ้าชิ้นนี้ก็จะเป็นลายตรงค่ะ เวลาวางผ้าอัดนะคะ ให้ตรงกับลายนะคะ จะได้ออกมาสวยงามค่ะ แล้วก็ในส่วนเชิ้ตในส่วนนี้ก็ทำเหมือนกันค่ะ ดูผ้าเวลาจะอัดนะคะ ให้ตรงกันค่ะ จะได้ออกมาสวยงาม จะมีอยู่สองชิ้นนะคะ ชิ้นที่อัดผ้าแล้วก็ชิ้น ที่นำมาเย็บ ไปอัดผ้ากันนะคะ มาอัดผ้ากันเลยนะคะ ทั้งสองด้านวางผ้าให้เส้นตรงกันนะคะ แล้วก็ใช้เตารีดทับลงไปเลยค่ะ ความร้อนพอประมาณค่ะ เผื่อผ้าไว้รอบๆนะคะหนึ่งเซนติเมตรรีดให้ผ้าติดกันให้แน่นนะคะ ส่วนชิ้นนี้ก็จะเป็น ชิ้นที่วางไว้ด้านล่างนะคะ แล้วก็นำไปเย็บในส่วนนี้ค่ะ ส่วนชิ้นนี้ ก็เป็นผ้าสองชิ้นเหมือนกันค่ะ ประกบเข้าด้วยกันค่ะ เย็บอย่างไรนะคะ ให้คอปกเชิ้ตแหลมสวย ไปดูกันค่ะ มาเย็บกันเลยนะคะ เวลาเย็บก็อย่าให้ชิดกับผ้าคอปกเยอะนะคะ ขยับออกไปนิดหนึ่งค่ะ ซึ่งก่อนที่จะถึงแหลมๆของเสื้อเชิ้ตนะคะ ให้ปรับฝีเข็มให้ถี่ๆนะคะ แล้วก็สอดด้ายเข้าไปค่ะ ขาวไปหมดมองไม่ค่อยเห็น เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนะคะ ที่จะทำให้ ดึงคอปกออกมาและในส่วนแหลมๆจะสวย แล้วก็ยกตีนผีขึ้นนะคะ แล้วก็หมุน ให้เย็บมาถึงในส่วนที่ว่าแหลมสุดนะคะ แล้วก็ยกฝีเข็มขึ้น แล้วก็เย็บมาเลยค่ะ ส่วนนี้ก็ยังปรับฝีเข็มถี่ๆอยู่นะคะ เย็บมานิดหนึ่งค่ะ แล้วค่อยปรับฝีเข็มใหม่ค่ะ แล้วก็เริ่มปรับฝีเข็มให้ถี่นะคะ เว้นไว้สัก หนึ่งถึงสองเซนติเมตร ด้านนี้ก็เตรียมด้ายสอดเข้าไปเหมือนกันค่ะ ยกตีนผีขึ้น เย็บมาถึงปลายแหลมๆเลยค่ะ แล้วก็ยกตีนผี แล้วก็เย็บ แล้วก็ตัดนะคะ ส่วนนี้ก็ตัดนะคะ แล้วก็ดึงด้ายออกมาค่ะ อีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกันค่ะ ด้านนี้ดึงแล้วก็ด้ายหลุด อีกวิธีหนึ่งก็ให้ใช้เข็มร้อยด้ายนะคะ แล้วก็สอดเข็มไปที่หัวมุมนะคะ แล้วก็ดึงด้ายเข้าไปเลยค่ะ ตัดแล้วก็พับ แล้วก็กลับด้าน ค่อยๆดึง ก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ ดึงให้หลุดไปเลยค่ะ ดึงออกมานิดหนึ่ง แล้วก็นำไปรีดนะคะ เมื่อรีดเสร็จก็ให้เย็บทับไปเลยนะคะ เมื่อเย็บเสร็จก็ให้เย็บทับค่ะ เมื่อเย็บเสร็จก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ทำเครื่องหมายกึ่งกลางไว้นะคะ ชิ้นนี้ก็ทำเครื่องหมายกึ่งกลางไว้ ทั้งด้านบนด้านล่าง ส่วนฐานคอปก ด้านนี้นะคะ ให้ไปรีดให้เรียบ แล้วก็มาเย็บทับนะคะ อีกด้านหนึ่ง ก็ตัดให้เท่ากันให้พอดีนะคะ แล้วก็ให้นำด้านนี้นะคะ ด้านที่เย็บนะคะ มาประกบลงไปให้ตรงเส้นที่กำหนดไว้นะคะ อีกด้านหนึ่งก็เหมือนกันค่ะ มือใหม่ถ้าไม่ถนัดก็ให้เนาไว้ก่อนนะคะ ชิ้นนี้สีขาวค่อนข้างจะดูยากหน่อย แล้วก็มาเย็บกันเลยค่ะ ถ้าใครไม่ถนัดก็ให้เนาไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ให้ตัดออกนิดหน่อยนะคะ แล้วให้กลับด้านเลยค่ะ แล้วก็นำไปรีดให้เรียบนะคะ เมื่อรีดเสร็จนะคะก็จะได้เป็นคอปกสวยๆแบบนี้นะคะ คลิปนี้จะสอนแค่ทำปกเชิ้ตไว้ก่อนนะคะ คลิปต่อไปก็มาเข้าคอปกเชิ้ตกับตัวเสื้อกันค่ะ แล้วก็ทำรังกระดุม ติดกระดุม ทำทั้งตัวเรียบร้อยค่ะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ